สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ความรักชาวธนูเป็นอย่างไรบ้าง การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อย่างไรแล้วพิจารณาในการรับชม ความรักชาวราศีธนูนะคะ ความรักชาวราศีธนู ในเดือนตุลาคม ไพ่ชุดแรกนะคะ เรามาดูความรู้สึกพลังงานของชาวราศีธนูกันบ้าง ชาวราศีธนูนะคะ หกไม้เท้า เก้าเหรียญ สามถ้วยค่ะ <coughs> ขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะคะ <coughs> พลังงานความรักชาวราศีธนูนะคะ พลังงานความรักของชาวราศีธนู ไพ่เวียนหลักเป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า <coughs> อ่า ธนูอาจจะเจอเมษสิงห์ธนู อ่า เมษสิงห์นะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นธาตุไฟเนาะ หกไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ชาวราศีธนูค่อนข้างมีไฟแรงเหมือนกันนะคะ อาจจะมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ชาวธนูมีพลังงานของเสน่ห์ ออร่า เออ ออร่าธาตุไฟเนาะ แล้วก็มีพลังงานที่แรงนะ ขยันขันแข็งนะ ช่วงนี้เรื่องงานเงินด้วยนะคะ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องความรักของธนู ธนูมีความรักสถานะแค่คนคุยนะคะ คนกำลังก็คุยกันอยู่นะคะ สถานะแค่คนคุย สถานะกำลังคบคุยกันหรือว่าคบกันมานานแล้วนะคะ แม่หมอจะอ่านตามหน้าไพ่นี้ว่า ชาวธนู อ่า ตอนนี้คุณอาจจะมุ่งไปเรื่องของงานนะคะ มุ่งของไปเรื่องของงานละ เพราะไพ่หลักของคุณคือหกไม้เท้า ไพ่หกไม้เท้าคือธาตุไฟนะคะ ดังนั้นความขยันขันแข็งเนาะ แล้วก็เรื่องของการหาเงินนะ เก้าเหรียญเข้ามาด้วย เก้าเหรียญมุ่งมั่นในหน้าที่การงานของตัวเอง หรือว่าธุรกิจนะคะ ค้าขายหรือทำอะไรที่คุณกำลังมุ่งมั่นทำอยู่ตอนนี้ หลายสิ่งหลายอย่างคุณก็เก็บนะ คุณกำลัง พยายามนะปัญหาอุปสรรคในใจคุณมีเยอะเหมือนกันนะสี่ดาบนะคะแต่คุณยังทำอะไรไม่ได้ คุณก็พยายามนะขยันขันแข็งพยายามหาเงินทองหรือว่าหน้าที่การงานของคุณให้ประสบความสำเร็จธุรกิจการงานของคุณตอนนี้คุณมีความขยันนะพยายามคุณมีความโดดเด่นแล้วล่ะแต่ว่าในใจของคุณเนี่ยตอนนี้ถ้าเรื่องความรักเนี่ย ก็เก็บความรู้สึกนะคะคุณจะเก็บความรู้สึกสามถ้วย มีเรื่องของเนี่ยความสุข ความสำเร็จในเรื่องหลายหลายหลายด้านงานการงานการเงินความรัก รวมทั้งหมดเลย นะคะคุณก็ยังแบบ เหมือนกับ ดูมีมีพลังงานตรงนี้นะมีมีออร่ามีความโดดเด่น นะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นแต่ในใจของคุณนั้นอ่ะมันมีคุณเก็บความรู้สึกไว้ นะจติกจติกก็คือ นะคะความถูกต้องนะหลายสิ่งหลายอย่างคุณก็อยู่ในพื้นฐานของความถูกต้อง นะคะการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะคุณพยายามใจเย็นพยายามที่จะยังนิ่งอยู่นะจติกนะคะคือความถูกต้องคุณคุณยังอยู่ใน หรือนะเป็นไปได้ว่าธนูอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะคะมากกว่าหนึ่งหรือหนึ่งคนเข้ามาคุยคุณมีออร่าคุณเลือกได้นะสำหรับคนโสดบางท่านนะคะชาวธนูคนโสดก็มีเกณฑ์ว่ามีคนเข้ามาแอบชอบแอบมองหรือว่าเข้ามาคุยคุณอยู่แต่ว่าคุณยังไม่อะไรนะคุณยังเก็บความรู้สึกของตัวเองได้ดีนะคะพยายาม ดูนิ่งๆไปก่อนอะสี่ดาบอะนะคะก็รู้สึกนะว่าเขาคิดอย่างไรแต่คุณก็ยังนิ่งอยู่คุณยังไม่ได้สนใจอะไรตรงนี้สนใจแต่เรื่องงาน คุณพยายามนะคะคุณพยายามพยายามทำงานพยายาม กำลังหาจุดของตัวเองอยู่ตรงนี้นะคะหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าแล้วก็ไพ่เดอะสตาร์นะคะคุณพยายามกำลังเริ่มต้นและครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนคุณกำลัง พยายามมุ่งมั่น ในขณะเดียวกันนะก็เรื่องของความรักคุณก็เหมือนกับมีการเริ่มต้นคุณพยายาม ก็เป็นไปได้ว่าเออชาวธนูในบางท่านบางคนอาจจะยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ นะคะมีปัญหากันคุณก็เก็บเงียบคุณพยายามที่จะรักษาความรักของคุณไว้เดอะสตาร์ คุณพยายามที่จะเริ่มต้นนะคุณพยายามที่จะยังรักยังคงรักษามากกว่านะคะถึงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังที่จะอยากให้ผลผลิตการเติบโตความรักของคุณนะคะเติบโตขึ้นมาคุณพยายามจะทำนะคะทำให้มันออกมาดีอืม <coughs> เอาละค่ะตอนนี้ แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเจอนะคะเป็นไพ่เก้าดาบ เป็นไพ่ราชินีไม้เท้าและเมจิเชียน นะคุณมีเรื่องความคิดเครียดหลายอย่างเรื่องงานนะหลายหลายสิ่งหลายอย่างคุณพยายามให้กำลังใจตัวเองคุณพยายามที่จะคิดบวกด้วยนะคะดังนั้น พลังงานรอบตัวคุณตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณกำลังพยายามอุ้มพยายามควบคุมสถานการณ์ของคุณไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักคุณก็พยายามที่จะรักษาไว้ไม่ให้มีปัญหานะคะ คุณพยายามที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีนะ ราชินีไม้เท้า ถึงแม้ปัญหาปัญหามากมายอุปสรรคเข้ามาไม่ว่ารอบตัวจะเป็นอย่างไร แต่คุณก็พยายามที่จะรักษาไว้นะ ดังนั้นด้วยความสามารถของคุณด้วยการคิดบวกด้วยแหละนะคะ ชาวธนู <coughs> เนาะ ชาวธนูนะคะ เห็นชัดเนาะ คราวนี้นะไพ่บอกว่า เนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างนะ บางท่านอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณ ชาวธนูมีออร่า นะคะ คุณโดดเด่นนะ คุณเป็นคนที่โดดเด่นในช่วงเวลานี้ หรือว่ามุ่งมั่นเรื่องของการทำงานมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีไพ่ราชาดาบ แล้วก็ไพ่ราชาไม้เท้าแปดไม้เท้านะคะ ก็เหมือนกับว่า อืม คุณอาจจะคบคุยกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ หรือว่ามีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ มาให้เลือกก็ได้นะ ทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งราชิราชาไม้เท้า แล้วก็ราชาดาบนะคะ มีคนเข้ามา เออ แปดไม้เท้า เออ คบกันฮะ คบกันมานานนะคะ มีคนให้เลือกอยู่ตอนนี้นะ ดังนั้นแน่นอนนะคะ ชาว ราศีธนู ความรู้สึกช่วงนี้คุณอาจจะมุ่งมั่นเรื่องของการทำงานมากกว่า แล้วก็เรื่องของความรักรอบตัวก็มีเกณฑ์ว่าคุณพยายามที่จะ อ่า มี อาจจะมีคนเข้ามาคุยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามามากกว่า หรือมาสนใจคุณนะ สำหรับคนโสดเนี่ย ก็มีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ มีคนเข้ามาชอบคุณสนใจ เข้ามาชอบคุณมาสนใจหรือว่า แต่ว่าคุณก็ยังนิ่งอยู่ นะคะ คุณยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำนะคะ รับผิดชอบเนาะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้นะ คุณยังเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจของตัวเองนะคะ ยังไม่สามารถเลือกใครได้ ถ้าเป็นคนโสดก็ยังไม่สามารถเลือกใครได้ มีสามถ้วยเข้ามา อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานได้ด้วยเหมือนกัน มีเพื่อนร่วมงานมาชอบมาหลงไหลนะคะ ก็ได้นะ แล้วก็มีคนเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งนะคะ ก็ดูไปก่อน ยังไม่ได้สนใจอะไรมาก สนใจแต่เรื่องของการทำงานการหาเงิน คุณยังอยู่ในความถูกต้อง นะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณยังอยู่ในความถูกต้อง เพราะอะไร เพราะจะติดขึ้นนะคะ ไพ่จะติดเข้ามา คุณต้องอยู่ในความถูกต้องในระดับทุกอย่างเลยนะ ทรงตัวเอง คุมตัวเองได้ดีนะคะ ดังนั้นช่วงนี้คุณจะมีออร่า มีเสน่ห์นะคะ สำหรับท่านที่สถานะไม่ชัดเจน หรือว่ากำลังโสด หรือว่ามีคนเข้ามาแอบดูแอบส่อง แต่ยังไม่ชัดเจน แต่คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นตัวเอง และมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย คุณก็จัดการสถานการณ์ได้อยู่แล้วนะคะ แต่เรื่องของการทำงานลุยได้เลยนะคะ พยายามสู้กับทุกอย่างค่อยๆประคับประคองไป ค่อยๆสร้างไปนะคะ โอกาสสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณหนึ่งไม้เท้านะคะ เดอะสตาร์ คุณมีความพยายามอยู่แล้วนะคะ และงานของคุณที่ทำตอนนี้น่าจะ มีผลดีกับคุณ หรือว่าเจริญเติบโตมากกว่านี้ ขอเป็นกำลังใจช่วยให้กับชาวราศีธนูนะจ๊ะ เอาละเราไปต่อนะคะ ชุดที่สอง ชุดที่สองธนูนะคะ ตอนนี้เรา อ่า เรามาดูชุดที่สองว่าเขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ กับเรานะชาวธนูนะคะ ตอนนี้ ไพ่ชุดแรกนะแม่หมอแบ่งนะคะ เป็นด้านบนเป็นเขาคนนั้นค่ะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ ชาวธนู เขาคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณนะ <coughs> ส่วนด้านล่างค่ะ ส่วนด้านล่างนะ ด้านล่างนะคะ เป็นไพ่ของชาวธนูนะคะ ไพ่แบ่งเป็นสองชุด ด้านล่างเป็นของชาวธนู ด้านบนเป็นเขาคนนั้นนะคะ อยู่ในใจของชาวธนูแล้วล่ะ สถานะแค่คนคุย สถานะคนกำลังคบคุยกันมานานนะ แล้วก็ แล้วก็นะคะ อาจจะเป็น คนโสดด้วยนะคะ ดังนั้นตอนนี้ความรู้สึกในอยู่ในใจของคุณแล้วแหละธนูนะคะ เขาคุณคิดอย่างไร ไพ่ของคุณมีไพ่เก้าไม้เท้า เออ เก้า เก้า เก้าถ้วยก่อนนะ เก้าถ้วยแล้วก็สี่ไม้เท้า ความสำเร็จหน้าที่การงานนี่ คุณมองไปเรื่องของความสำเร็จเลยนะ ทั้งเก้าถ้วยแล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้าคือความสำเร็จนะคะ คุณต้องปะ ชาวธนูนี่ค่อนข้างที่จะ มีความมุ่งมั่นนะคะ วิสัยทัศน์เนาะ เอ่อ เหมือนคุณใช้ความรู้ ในการดำเนินนะคะ ในการดำเนินชีวิตธนูนะ แล้วคราวนี้เป้าหมายของคุณก็ต้องแบบเหมือนคุณกำลังวางแผนจัดการกับเรื่องของ ความสำเร็จ ความสำเร็จนะคะ เดอะสตาร์ เก้าไม้เท้า คุณมีความพยายามจริงๆ ช่วงนี้ธนูอาจจะมีความพยายาม มีอะไรที่คุณต้องตั้งเป้าหมายเอาไว้และอยากประสบความสำเร็จ คุณพยายามจะจัดการทุกอย่างนะคะ ให้ อ่า ที่ตั้ง ตั้งใจ มีความเหมือนมีเป้าหมายอยู่ในใจแล้ว แล้วคุณพยายามที่จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดอ่ะ มันเหมือนความพยายามนะคะ เดอะสตาร์ มีแรงบันดาลใจในหัวใจของคุณ มากมายเลย เก้าไม้เท้าความคิดที่มากมาย หาวิธีที่จะจัดการกับทุกอย่างกับการแก้ปัญหาทุกอย่างเลย แม้แต่ตอนนี้ความสำเร็จเช่นกัน เก้าถ้วยสี่ไม้เท้า เก้าถ้วยสี่ไม้เท้าคือความสำเร็จความสุขที่คุณกำลังรอ แต่ตอนนี้มันมีสามถ้วยสามไม้เท้าว่าแล้วนะคะ น่าจะมีเรื่องของความรักเนี่ย ก็เป็นเกณฑ์ว่ามีคนชอบมาชอบคุณ สามถ้วยคือความสุข สามไม้เท้านะคะ มีการคุย นะคะ มีคนเข้ามาชอบคุณ มีคนมาแอบชอบ แอบ แอบคุยกับคุณก็ได้ อืม มากกว่าหนึ่งก็ได้ อ่ะ นะคะ เหมือนคุยเนี่ย คุยกันไปก่อน ยังไม่รู้สถานะอะไร ก็ดูกันไปก่อน อย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ แต่คุณน่ะ มัวแต่สนใจแต่เรื่องของ อ่า งานของคุณ หรือมีคนเข้ามาแอบชอบแอบมองคุณเก้าถ้วยเลยนะคะ มีให้เลือกเหมือนกันนะ สี่ไม้เท้าก็คือ ก็มีความสำเร็จอยู่ในนี้นะคะ มีทั้งคนเข้ามาคุย มีทั้งเรื่องของความสุขในเรื่องของเป้าหมายที่คุณวางไว้เนี่ยมันในตอนนี้ชาวธนูอาจจะมองเป็นเรื่องของความสำเร็จมากกว่านะคะ ไม่ค่อยจะ in love แหละ แต่มีคนหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้ นะ คุณมีเสน่ห์นะ เนี่ยงาน อ๋อ เก้าไม้เท้างานก็หนักนะคะ งานก็หนักเนาะ แล้วก็ ภาระหลายอย่างด้วยแหละ ก็เลยมองเป็นเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานของตัวเอง หรือความรับผิดชอบที่มาก ดังนั้นเราไปดูไพ่ของเขาต่อ คุณธนู ธนูคนที่อยู่ในใจของคุณ นะคะ มีไพ่ The Lover แล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้เท้า ตอนนี้เขากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ เขากำลังตัดสินใจก็อ่า เจ็ดไม้เท้าขออภัยนะคะ เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Lover เจ็ดไม้เท้าเขากำลังปัญหาที่เขาคุยกับคุณมานาน หรือว่ากำลังคบคุยกันอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนเนี่ย ก็มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะกำลังหาคำตอบแล้วเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณนะคะ เขาชอบคุณ เขาทึ่งในตัวคุณเลยแหละ เขาชอบคุณนะ ห้าไม้เท้า แล้วก็ไพ่ Chariot นะ ที่ผ่านมาปัญหาปัญหาของเขาก็เยอะเหมือนกัน ในเรื่องเรื่องงานของเขา เรื่องหน้าที่การงานของเขา เขาก็ค่อนข้าง เอ่อ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ Chariot ก็พยายามต่อสู้ลุยมาโดยตลอดนะ ความรักก็เหมือนกัน ก็เหมือนกับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันก็ได้นะคะ เหมือนกับต่างคนต่างอาจจะแอบชอบกันอยู่หรือว่านะกำลังคบกันอยู่มานาน แต่ก็ทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็มีนะคะปัญหาอุปสรรคตรงนี้บ้าง คราวนี้ไพ่ของเขาเขารู้สึกล้อมตัวไปด้วยดาบ แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ เขาไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากสู้ขยัน สู้ขยันอดทน <laughs> กับสถานการณ์ตรงนี้ อ่า มันไม่เหมือนกับคุณนะ ไพ่ของคุณน่ะ ธนูนะคะ ไพ่ของคุณมีไพ่สามถ้วย แล้วก็มีไพ่สามไม้เท้า คุณอาจจะเป็นคนที่ มีความพร้อม หรือว่าหน้าที่การงานของคุณตอนนี้กำลังทำนะคะ คุณกำลังพยายามตั้งเป้าหมายทำอะไรสักอย่าง หรือมีคนเข้ามาคุยอยู่ก็ได้นะ มีคนเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งก็ได้ หรือว่า อ่า มีคนเข้ามาคุยอยู่เรื่อยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณก็ยังคิดยังไม่ตัดสินใจเลือก แต่สำหรับเขา เขาก็ไม่มี ไม่รู้จะทำอย่างไรนะ เขาก็แอบดูแอบส่องคุณเหมือนกัน เขาก็อาจจะชอบคุณนะคะ แต่ว่าเขากำลังต่อสู้อะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของ อ่า ความรัก นะ ความรักนะคะ The Lover แล้วก็เจ็ดดาบ เอ่อ เจ็ดไม้เท้าตัวเนี้ย เขาก็พยายามที่จะ ปัญหามากมายในตัวเขาค่อนข้างเยอะนะ แต่เขาก็รู้สึกว่าคือคุณคือคนที่ใช่นะ ยกไม้ขึ้นมานะคะ คือคุณคือคนที่ใช่ของเขา กับหลายๆคนที่เข้ามา เขาคิดว่าคุณโอเคแล้ว แล้วแต่ว่าคุณคง เขาคงทำอะไรไม่ได้ เขาคงทำอะไรไม่ได้ บางทีเขาอาจจะแอบชอบคุณด้วยนะคะ ล้อมตัวด้วยดาบนะ ไม่สามารถพูดอะไรได้หรือเปล่านะ ปิดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ แต่ก็ต่อสู้ สู้ต่ออะไรอย่างนี้นะ ไพ่ของเขานะคะ นะ โชคชะตา เขาเหมือนกับคุณอาจจะมีออร่า มีเสน่ห์ หรือว่า เอ่อ มีความโดดเด่นก็ได้ แต่เขาอาจจะชอบคุณ และเขาก็ผ่านฝ่าปัญหาอุปสรรคนะคะ เพื่อที่จะ ยังมีเราอยู่ก็ได้นะ จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ก็ลองพิจารณาเนาะ แล้วก็ ไพ่สรุปแล้วกันนะคะ เรามาดูไพ่สรุปว่า ความรักของธนูนั้นนะคะ จะ ดีขึ้นมาไหมนะคะ ความรักของธนูนั้นจะดีขึ้นมาไหม หรือว่าอย่างไร หรือว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรกับเขา อะไรอย่างนี้ นะ เหมือนบางคนเขากำลังกดดัน เออ เขาชอบคุณ แต่คุณอาจจะอยู่นิ่งๆ ดูนิ่งเงียบ แล้วก็มุ่งไปในเป้าหมายที่คุณทำ คุณอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ นะคะ หรือว่าถ้าสนใจก็ยังเก๊กอยู่ละกัน ฟอร์มอยู่หรือเปล่านะ ทำให้เขารู้สึกอึดอัดพอสมควรนะคะ แล้วเขาอาจจะมี เขาก็อาจจะมีเสน่ห์เหมือนกันนะ ปัญหามากมาย แต่เขาก็มีเสน่ห์นะคะ แต่เขาก็ตัดสินใจแล้วว่าเราคือคนที่เขานะคะ แต่ชอบแล้วกันนะ รู้สึกว่ายกไม้ขึ้นมาก็ The Lover นะ อ่า ไพ่แนะนำบอกว่ามีราชินีไม้เท้าค่ะ ราชินีไม้เท้าพร้อมกับเก้าดาบนะคะ มีเรื่องให้กังวลอยู่นะธนูเก้าตอนนี้ทุกวันนี้คุณกำลังมุ่งมั่นเรื่องของการหาเงิน มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะคะ เออ พยายามเนี่ยราชินีเหรียญนะคะ ราชินีเหรียญก็แปดเหรียญนะคะ มุ่งมั่นพยายามหาเงินหาทอง The Sun นะคะ แล้วก็เป็นไปในทางที่ดีด้วยธนูนะคะ ขอไพ่อีกห้าใบนะคะ แล้วความรักจะอย่างไร ธนูจะมีความรักอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะ กับเขาคนนั้นที่กำลัง เออ เขาอาจจะชอบกับเราเหมือนกัน แต่เขากำลังต่อสู้อะไรบางอย่าง หนึ่งไม้เท้าค่ะ คือการเริ่มต้น หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น แล้วก็ The Star นะคะ The Star คือความพร้อม The Lover ความพยายาม ไม่ใช่ความพร้อม ความพยายาม แล้วก็ไพ่ The Lover ไพ่ The Lover ความรักนะ อืม จะติดอยู่ในความถูกต้อง หนึ่ง ขออีกใบหนึ่ง นะคะ อ่า ตอนนี้คุณมีหลายอย่างนะ กับปัญหาเรื่องของเงินงานที่คุณต้องฟันฝ่าปัญหาอุปสรรค และขณะเดียวกันความรักก็เหมือนคุณมีอยู่ในใจ แต่คุณยังนิ่งอยู่ ยังใจเย็นอยู่ ยังอยู่ในความถูกต้อง The Star คุณพยายามนะคะ ปลูกต้นรักไว้ต้นหนึ่ง แล้วคุณก็พยายามรดน้ำทุกวัน คุณพยายามที่จะดูแลก็ได้ รักษาความสัมพันธ์ ก็อย่างว่าชุดแรกที่แม่หมอเห็นชาวธนูนะเหมือนพยายามที่จะควบคุม พยายามที่จะทำให้ความรักของคุณยังคงอยู่ พยายามที่จะจัดการให้มันเติบโตนะคะ ถึงแม้ปัญหาอุปสรรคจะเข้ามา แต่คุณก็พยายามที่จะใจเย็น แล้วก็รับฟัง และก็ที่จะรักษาความสัมพันธ์ ดังนั้นนะ แม้แต่ชุดที่สอง ชุดที่สองปัญหางานของคุณ คุณค่อนข้างมีอะไรหลายอย่างนะ ที่คุณต้อง อืม รับผิดชอบคิดเยอะ ปัญหาเยอะ เรื่องภาระหน้าที่อะไรหลายอย่าง แต่คุณก็พยายามมุ่งมั่นหาเงินหาทอง หรือว่าทำหน้าที่ของตัวเองงานการที่คุณทำ แต่คราวเนี้ยนะคะ หนึ่งไม้เท้าคือความรัก ความรักก็เหนื่อยหนักเหมือนกันนะ ความรักแต่คุณก็พยายามที่จะรักษาต้นไม้ของคุณไว้นะคะ บางท่านอาจจะคบกันมานานแล้ว แต่สถานะไม่ชัดเจน แต่ชาวธนูก็ยังพยายามที่จะสานต่อ ยังคุย ยังปรึกษา ยังเป็นที่เหมือนกับเข้าอกเข้าใจอยู่นะคะ พยายามที่จะไม่ปล่อยตรงนี้ไปนะ ด้วยหลายๆอย่าง คุณก็ยังแม้ปัญหาอุปสรรคเข้ามายังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังรักษาไว้ The Lover นะคะ พลังงาน เนี่ยความถูกต้องสรุปแล้วนะ The World สรุปแล้วนะคะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ ทุกอย่างจะฟันฝ่าไปได้แน่นอนนะจ๊ะ อันนี้ จะสมหวังแน่นอนอ่ะเอาง่ายๆนะคะ จะสมหวังแน่นอนนะคะจะประสบความสำเร็จแน่นอน Justice นะและก็ไพ่ The World นะคะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจตอนนี้นะคะชาวธนูทุกอย่างจะฟันฝ่าแน่ได้แน่นอนแต่คุณต้องพยายามนะพยายามใจเย็นสักหน่อยนึงนะไพ่ของคุณนั้นเป็นไพ่สี่ไม้เท้าแล้วก็สามไม้เท้าในชุดแรกดังนั้นเนี่ยคุณจะมุ่งมั่นเรื่องของการทำงานเรื่องของความสำเร็จและคุณก็จัดการมันได้สำหรับคนโสดก็เหมือนกันนะคะตอนนี้คุณอาจจะมุ่งมั่นเรื่องของการทำงานและมันก็จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นพัฒนาดีขึ้นนะคะแต่คราวนี้เรามาดูคนโสดค่ะ ไพ่ของคนโสดนะคะไพ่ของคนโสดนะคะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักเนาะ ธนูคนโสดค่ะแม่หมอเปิดไพ่เลยนะคะสามเหรียญนะคะไพ่สามเหรียญ ไพ่ ราชาเหรียญนะคะแล้วก็เด็ก อัศวินเหรียญ ตอนนี้มุ่งไปเรื่องเหรียญอย่างเดียวเลยนะคนโสดนะคนโสดธนูมีแต่เหรียญนะคะแล้วก็ห้าไม้เท้า The Chariot นะคะไพ่ The Lover ยังมีอยู่นะแล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะปัญหาอุปสรรคทั้งหลายคุณฟันฝ่าได้แน่นอนนะคะ Page of Swords เด็กถือดาบและก็ ว้าว นะคะสิบสิบ สิบสิบเหรียญนี่มาแล้วนะสรุปแล้วเนี่ยมุ่งไปเรื่องเงินนะช่วงนี้นะคะ เรื่องเงินนะคะนี่ความสุขแน่นอนนะคะเก้า ถ้วยนะคะเก้าถ้วยแล้วก็หกดาบอ่าคุณมีปัญหาอุปสรรคเข้ามา อ่าหกไหมหกถ้วย ช่วงนี้นะ พลังงานของธนูนะคะมีไพ่สาม ไม้เท้าการเจรจาการเงินทุกอย่างเลยนะคะจะฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคไปได้การทำสงยงสัญญานะคะหรือว่าทำธุรกรรมนะแล้วก็เรื่องของเนี่ย ราชาเหรียญนะคะความมั่งคั่งนะแล้วก็ไพ่อัศวินเหรียญตอนนี้คุณกำลังมุ่งมั่นการลงทุนอะไรก็แล้วแต่เหมือนจิตใจของคุณฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคนี้ไปได้นะคะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหานี้ไปได้จิตใจของคุณสู้อยู่แล้วนะคะในเรื่องของงานเงินตอนนี้กำลังพลังงานค่อนข้างออกมาดีเลยนะคะ The Lover อ่าแม้แต่ความสับสนลังเลในใจไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้คุณสามารถที่จะจัดการมันได้นะคะคุณก็ปัญหาอุปสรรคทั้งหมดก็จบไปแล้วนั่นหมายความว่า เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาแปลว่าคุณชนะกับปัญหาทุกอย่างดังนั้นช่วงนี้นะคะเรื่องงานเงินที่คุณกำลังวางแผนคิดอยู่ก็ลงมือทำได้เลยนะคะไม่มีอะไรแน่นอนมันอยู่ที่ความพยายามของคุณอยู่แล้วนะคะแล้วก็ แน่นอนที่ผ่านมามีทั้งมีห้าไม้เท้า Chariot คุณต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงนะคะทำให้คุณกดดันหลายด้านแต่คุณก็ กำลังจะแก้ปัญหาและคุณกำลังจะ ผ่านปัญหานี้ไปได้นะคะคุณจะหาคำตอบได้ประมวลผลแล้วคุณสามารถจัดการกับปัญหานี้ไปได้เรื่องของงานที่ที่หนักพอสมควรแล้วก็เงินที่กำลังวางแผนไว้ขอให้ชาวธนูนะคะคนโสดมุ่งมั่นนะอย่าย่อท้อคุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่เก้าถ้วยไพ่แห่งความสุขหกดาบแล้วก็หกถ้วยนะคะตอนนี้ทุกอย่างสิ่งที่มีปัญหาก็สามารถกลับมาได้เช่นเดียวกันหกดาบเรื่องของความรักที่ผ่านมาเขาอาจจะหายไปเงียบไปนะคะก็มีเกณฑ์ว่าหกถ้วยก็คือการขอคืนดีการกลับมานะมีการกลับเกณฑ์กลับมาด้วยนะคะสำหรับชาวธนูเรื่องของความรักที่ผ่านมาสำหรับคนโสดคุณอาจจะมีการรีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะกลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่คุณก็มุ่งมั่นเรื่องของการทำงานการทำเงินตรงนี้ทำให้คุณมีความกระตือรือร้นพลังงานพลังไพ่ของคุณมีพลังมากๆนะคะแล้วก็จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคณตอนนี้ถ้าคุณมีทุกข์อยู่ก็พยายามคิดบวกไว้พยายามสู้กำลังใจนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ประเดียประดังเข้ามาคุณสามารถแก้ปัญหานั้นได้อยู่แล้วนะคะอย่าจมกับปัญหานะคุณแก้ปัญหาได้ถึงแม้ว่าจะตัวเองจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามนะคะแต่ปัญหานี้จะผ่านไปได้คุณจะจัดการมันได้สิบเหรียญอยู่ตรงนี้แล้วนะคะพลังงานไพ่ของธนูนะสิบเหรียญนะคะความสำเร็จนะคะหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังรออยู่เรื่องเงินทองหรือแม้แต่การทำสัญญงสัญญาอะไรก็จะผ่านไปด้วยดีนะจ๊ะอันนี้คือชุดของชาวราศีธนูคนโสดนะคะเรื่องของความรักมีเกณฑ์กลับมานะคะส่วนเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยความรักส่วนใหญ่แล้วนะคะธนูจะสนใจเรื่องของเงินงานมากกว่าในช่วงเวลานี้นะคะยังไม่โดดเด่นเรื่องของอาจจะมีเข้ามาแหละคนโสดนะคุณโสดคุณมีออร่าอยู่แล้วอะเรื่องความรักคุณก็มีอยู่แล้วดังนั้นถ้ามีนะมีคนเข้ามาจีบมาชอบที่เหมือนแม่หมอพูดมาชุดที่หนึ่งชุดที่สองอย่างไรแล้วนะคุณก็ยังไม่ตัดสินใจอะไรคุณกำลังดูไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดนะต่อไปนะคะเราไปดูชุดที่สี่ใช่ไหมชุดที่สี่เรามาดูพลังงานของเลขนำโชคค่ะขอพลังงานจากเลขนำโชคเดือนตุลาคมนะคะขอพลังงานไพ่ช่วยบอกทางให้กับชาวราศีธนูคนโสดเออชาวราศีธนูอ่าคนโสดจบไปแล้วนะคะอันนี้โดยรวมนะอ่าขอพลังงานไพ่นะคะเลขนำโชคของชาวราศีธนูนะคะในเดือนตุลานะว่าพลังเลขอ่าที่ใกล้ตัวเรานะคะไพ่บอกพลังงานเลขของชาวราศีธนูเลขอะไรนะคะไพ่ชุดแรกค่ะเป็นไพ่ห้านะคะห้าดาบอืมต่อไปไพ่ชุดสอง สิบนะคะสิบนะคะสิบ หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่งนะคะสามนะสามนะคะก็เป็นห้า ห้าหนึ่งสามนะคะต่อไปสองใบนะคะเด็กถือถ้วยห้าหนึ่งสามเด็กถือถ้วยแล้วก็สิบเหรียญคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคก้อนใหญ่สิบเหรียญหนึ่งศูนย์ คุณจะได้ได้คุณมีเกณฑ์ได้โชคนะเด็กถือถ้วยแล้วก็สิบเหรียญคุณมีเกณฑ์ได้โชคดังนั้นพลังงานไพ่บอกว่ามีห้า หนึ่งและก็สามนะคะเพื่อเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับบางคนเลข รอบตัวทะเบียนบ้านทะเบียนรถเนาะแล้วก็บัตรประชาชนหรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์นะคะเอาไว้เป็นแนวทางในเดือนตุลาเผื่อจะเป็นน้ำจิ้มสำหรับท่านเผื่อบุญบารมีเนาะเราอาจจะโชคลาภวาสนาจะมานะคะดังนั้นแม่หมอก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับชาวราศีธนูทุกท่านค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเราเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะโอกาสหน้าเราพบกันใหม่วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ